ใช่ค่ะในขณะที่แบบว่าพยายามจะเอาคนอื่นเข้าคุกในตัวมึงเองไม่นึกอยากเข้าบ้างเหรอคะ <laughs> ก็คงจะครบถ้วนและที่ฉันอยากฝากนะคะว่าไม่ต้องไปกลัวแล้วค่ะ การเมืองที่เป็นวิชามารวันนี้นะฮะ
Groups that we're dealing with now.
เพื่อ ไทยเจอมาหมดแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่กลัวละค่ะ แล้วถ้าเกิดว่าจะมีอะไร เกิดเหตุอะไรทางการเมือง ดิฉันบอกว่าเป็นเรื่องที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ก็เอาสิคะก็ลองดู ได้พิสูจน์แล้วว่าตระกูลชินวัตรหรือแม้กระทั่งพรรคเพื่อไทยที่ไม่ได้เข้ามาเป็นรัฐบาลนั้นไม่ได้ทำให้ประเทศชาตินี้เจริญเลย แต่ละครั้งของการบริหาร จะเป็นพรรคเก่าเก่า หรือจะเป็นพรรคที่แบบว่าจะเข้ามาคืนความสุข ก็ไม่ได้เคยทำให้ประชาชนมีสุขจริง นโยบายต่างๆของพรรคเพื่อไทยถ้าไม่ถูก กีดกันหรือไม่ถูกขัดขวาง นั่นแหละค่ะที่มันจะทำให้ประชาชนเนี่ยนะคะเขาสามารถที่จะมีกินมีใช้มีเกียรติมีศักดิ์ศรีทุกวันนี้พวกที่เรียกร้องบอกว่าไหนละมีกินมีใช้มีเกียรติมีศักดิ์ศรีมึงก็อย่าขวางสิคะ มึงก็อย่าเอาเท้าราน้ำสิคะไอ้พวกเปรต ไอ้ที่บอกว่าพรรค ทักษิณมีดีลทักษิณมีนู่นนี่นั่นเนี่ยไม่มีแล้วค่ะถ้ามีเนี่ยนะคะไม่ไม่ระหกระเหินไม่ลำบากขนาดนี้แล้วค่ะ ทุกอย่างเนี่ยนะฉันบอกว่าลุมกินโต๊ะเข้ามาตั้งแต่ปีสี่เก้า มาวันนี้หลายคนไม่ออกหน้าแต่ เรียกอะไรนะ หลายคนที่เคยเป็นศัตรูของทักษิณเนี่ย ไม่กล้าเล่นต่อหน้าค่ะแอบนะคะแอบแอบแอบสนับสนุนกันลับหลังเนี่ยเห็นเห็นกันอยู่ค่ะ เพราะนั้นวันนี้นะคะที่ฉันบอกว่าไอ้ไอ้คังคกที่บอกว่าจะต้องหนีจะต้องหนีเนี่ย ถ้าเกิดว่าทักษิณเขาไม่หนีเนี่ยนะคะมึงจะทำยังไงคะ คือกูอยากถามมึงเหมือนกันค่ะนะคะว่าทำไมถึงอยากให้ทักษิณกลับคุก มึงเองไม่อยากกลับคุกบ้างหรอคะ <laughs> เพราะมึงเนี่ยไม่ได้ไม่ไม่พ้นโทษมึงยังไม่พ้นโทษนะคะมึงแค่ได้รับการพักโทษค่ะ อยากจะให้คนนู้นคนนี้เข้าคุก ไม่คิดอยากจะเข้าเองมั้ยเหรอไอ้ห่า นะคะ จริงๆอะไม่อยากด่าหรอกค่ะสึงตึงมันน่ารักเกินไปสำหรับคนพวกนี้นะคะ สุดท้ายจะบอกอย่างนี้ค่ะว่าคดีหัวสว ที่ถึงกับเอาเรื่องคว่ำงบประมาณเนี่ยนะคะ มาต่อรองหรือมาขู่เนี่ย จะเกิดคำถามค่ะว่า คุณทำอย่างนี้เพื่ออะไร คุณมีเหตุผลอะไรในการที่จะคว่ำร่างงบประมาณ และถ้าคุณตอบไม่ได้ประชาชนก็จะคิดได้เองบอกว่าอ๋อเพราะเขาเนี่ยไปเล่นเรื่องหัวสวของมึงใช่ไหม ซึ่งคุณจะกล้าบอกเหรอคะว่าเออเรื่องหัวสวเนี่ย ของกูเองมันมันมันเล่นกูกูเลยเล่นมันกลับกล้าพูดไหม นะคะเพราะฉะนั้นที่ฉันบอกว่าการจะยุบสภาเนี่ยไม่ได้เป็นอำนาจของมึงค่ะเป็นอำนาจของนายกอยู่ที่การตัดสินใจของนายกรัฐมนตรีที่ชื่อแพทองธารชินวัตรลูกสาวทักษิณชินวัตรค่ะ อ่า จริงๆเนี่ย เรื่องของการเลือกตั้งที่ผ่านมามันมีประเด็นเยอะแต่ว่าพอมันผ่านมาสักสองสามวันเนี่ยนะฮะมันก็ไม่มีอะไรตื่นเต้นแล้ว แต่ที่รู้เลยก็คือนะคะคนที่บอกว่าปีเจ็ดสิบจะแลนสไลด์จะส้มทั้งแผ่นดินนะดิฉันถามว่าแผ่นดินที่มึงพูดถึงนะอยู่ตรงไหนคะคือกูไม่เห็นค่ะ นะคะ ไอคนนี้ไม่มีราคาอะไรที่ที่ดิฉันอยากจะไปพูดถึงแล้วหรอกค่ะเพราะว่า วันหนึ่งนะคะจะต้องโดน เรื่องของการเรื่องของ fake news นะคะ คือทุกวันนี้ที่อยู่ได้เพราะ fake news นะคะถ้าเอาเรื่องจริงหรือเอาข่าวจริงๆมาพูดไม่มีคนดูคนที่ดูมันก็คือคนที่เกลียดทักษิณเกลียดชินวัตรเกลียดคนเสื้อแดง นะ เพราะฉะนั้นดิฉันดิฉันถึงได้บอกไงคะว่าคนพวกนี้ไม่ได้เป็นคนที่รักชาติหรือเป็นคนดีกว่าคนอื่นเลย คนดีกว่าคนอื่นนะฮะย่อมไม่ไปพูดว่าตัวเองเนี่ยสั่งสอนลูกมาดีคนนั้นคนนี้ที่ออกมาพูดเนี่ยพ่อแม่พ่อแม่เขาสั่งสอนไม่ดีมึงน่ะคนไม่ดีค่ะถ้ามึงถ้ามึงเป็นคนดีมึงไม่ด่าไปยันพ่อแม่เขาหรอกไอ้ควาย ใช่ค่ะในขณะที่แบบว่าพยายามจะเอาคนอื่นเข้าคุกในตัวมึงเองไม่นึกอยากเข้าบ้างเหรอคะ <laughs> เออ อ่านะเพราะฉะนั้นที่ฉันบอกว่านี่พิสูจน์แล้วใช่ไหมคะอ่ายกตัวอย่างนะคะที่ปทุม คือปทุมเนี่ยดิฉันพูดตั้งแต่แรกแล้ว น่าจะเป็นคนแรกๆด้วยซ้ำไปที่พูดประเด็นนี้ตอนแรกๆเลยอะ แล้วมันก็ใช่จริงๆสุดท้ายประชาชนเขาก็สั่งสอนมึงค่ะว่า คือดิฉันไม่ได้บอกว่าที่คนที่ปทุมดีหรือหรือไม่ดีหรืออะไรนะแต่อยากจะบอกว่ามันอยู่ที่ประชาชนไง เพราะฉะนั้นการที่ประชาชนเขาเลือกใครมึงจะไปบอกว่าเนี่ยที่อย่างเช่นที่เชียงใหม่เนี่ยนะคะก็บอกว่าอีพวกเนี้ยยังคงโง่ยังคงเลือกพรรคเก่าพรรคเก่าเนี่ยมีผลงานให้เขาเห็นพรรคมึงยังไม่เคยเห็นอะไรเลยขนาดเขาไปเดินหาเสียงมึงยังไปแขวะเขาเลยค่ะ แล้วคนเดี๋ยวนี้นะคะเขาไม่ได้ดูจากการที่มึงไปบอกค่ะเขาอยู่โซเชียลเขาค้นคว้าเองได้ ดังนั้นพวกที่จะไปโกหกว่าอีกเก้าปีจะกลับมาเป็นนายกเนี่ยถามว่าใครจะให้มึงเป็นคะ มึงอะถูกตัดสิทธิ์ไม่ว่านะคะมึงผิดมึงมึงมึงโดนคดีซึ่งมันไม่ต้องตามรัฐธรรมนูญมึงไม่มีสิทธิ์จะได้กลับมาเป็นนายกไม่ว่าชาตินี้หรือชาติไหนอย่าว่าแต่เก้าปี ส่วนนะคะไอคนที่เป็นคนที่แบบว่าออกมา คือพูดง่ายๆว่าเล่นอยู่ข้างหลัง นะคะไอเจ้าของน้ำประปาแดกได้เนี่ย เพราะฉะนั้นดิฉันบอกว่าการหาเสียงแต่ละครั้งของเลือกตั้งท้องถิ่นพวกมึงขนกันไปเนี่ยประชาชนเขาดูไหม เขาดูเขามาแห่แหนเขาเขาเห่อเหิม นะคะชอบคนหล่อชอบคนพูดสะใจโดยเฉพาะไอ้พวกตาเหลือกตาปิ้นพวกเนี้ย แต่พอถึงเวลาแล้วคนพวกนี้ไม่ได้เลือกมึงค่ะหรืออาจจะไม่ออกมาเลือกก็ได้ คนเลือกก็คือนะคะบรรดาคนพี่ป้าน้าอาต่างๆคนที่มีวุฒิภาวะหรือแม้กระทั่งชาวบ้านทั่วๆไป ที่เขาบอกว่าจะเลือกมึงได้ยังไงเพิ่งเห็นหน้ามึงเนี่ย ส่วนคนอื่นเนี่ยมาหามานู่นมานี่ก่อนจะหาเสียงเขาก็มาทำงานเขาก็มาอะไรกันอยู่แล้ววันนี้ประชาชนเขาฉลาดเพราะฉะนั้นดิฉันจะพูดคำนี้ค่ะว่าไอ้ประเภทที่เอาหญ้ามาเปรียบเทียบเนี่ย ประชาชนเนี่ยนะเขาจะกินหญ้าหวานเนี่ยเขาไม่ได้โง่นะ
Is a dangerous group,
เพราะหญ้าหวานเนี่ยมัน คือยา
groups that we're dealing with now.
มันคือสิ่งที่คนเป็นเบาหวานเป็นอะไรเนี่ยใช้ทดแทนน้ำตาลเพื่อไม่ให้อินซูลินไปกระตุ้นอินซูลินค่ะ ส่วนไอ้พวกที่งับหญ้าไปแดกแล้วเอาออกมาพูดเนี่ยโดยไม่ดูตาม้าตาเรือเนี่ย ไปด้อยค่าคนทั้งจังหวัดหรือคนคนที่ธัญญะเขาเนี่ย คือมึงเนี่ยสูงส่งอะไรกันนักกันหนา เขาจะเลือกใครเขาจะไปแดกหญ้าแดกหาอะไรเขาก็ไม่ได้มาแดกของมึงไหม นะ <laughs> ขอบคุณนะคะสำหรับทุกๆคนวันนี้พูดยาวนิดนึงนะคะแต่ยังไงก็ตามค่ะ ดิฉันอยากจะบอกว่า หลายๆคนที่ดูข่าวตรงนี้นะคะวันนี้จิตตกมากโทรมาหาดิฉันมากมายเลยดิฉันอยากจะบอกอย่างนี้ค่ะว่าอย่าไปจิตตกเลยค่ะ คนเสื้อแดงอย่างเราเนี่ยผ่านอะไรกันมาเยอะมาก เราผ่านมาถึงขนาดที่ว่า โดนเขาไล่ฆ่าไล่ยิงไล่จับไล่ต้อนกันมาแล้ว มาจนถึงวันนี้คนที่เราเรียกร้องให้เขากลับบ้านเขาได้กลับบ้าน แล้วถ้าในที่สุดนะคะตระกูลชินวัตรเนี่ยนะจะไม่เล่นการเมืองดิฉันก็ไม่ได้ว่าอะไร เพียงแต่ว่าณวันนี้มันยังไม่มีใครที่เด่นหรือดีหรือมีความสามารถที่จะดูแลประเทศตอนนี้ ได้เท่ากับเขา นะคะ connection พวกมึงก็ไม่มีเลยอย่าว่าแต่จะมาพูดถึงเรื่องคุมเสียงในสภาหรือการไปดีลหรือการไปเจรจาต่างประเทศเลยมึงคุยกันเองอยู่ในพรรคมึงยังพูดกันไม่รู้เรื่องเลย อย่าว่าแต่ว่ามึงเนี่ยจะไปด้อยค่าคนนู้นคนนี้บูลลี่คนนั้นคนนี้ ในขณะที่อีเตี้ยใส่ชุดหาอะไรไม่รู้นะฮะสีขาวไม่รู้ตะตุ่มอยู่ตรงไหน แล้วก็มาบูลลี่นายกเรื่องเสื้อผ้าหน้าผมก่อนที่มึงจะไปบูลลี่ใครเรื่องเสื้อผ้าหน้าผมกูก็อยากให้มึงดูแลตัวเองให้มันดูดีซะก่อน หรือจะเป็นอีกระหล่ำตกรถหรือจะเป็นอีปองตองแปด หรือจะเป็นใครก็แล้วแต่ในวันนี้ที่ตั้งหน้าตั้งตาด่านายกแพทองธารเนี่ย เขาไม่สะดุ้งสะเทือนหรอกเพราะว่าเขาไม่ได้มองมึงเป็นมนุษย์ด้วยซ้ำไปมึงคือผงธุลีคนที่ด้อยค่าคนอื่นทั้งๆที่ไม่รู้จักเขา คนที่ด่าคนอื่นทั้งๆที่เขาไม่ได้ไปทำอะไรให้ อย่างนี้เขาไม่เรียกว่าคนค่ะแถวบ้านดิฉันเนี่ยนะฮะพวกเนี้ยมันพวกที่ ลากไก่ลงไปกินในน้ำอะค่ะ ขอบคุณทุกๆคนนะคะวันนี้ ก็คงจะครบถ้วนและดิฉันอยากฝากนะคะว่าไม่ต้องไปกลัวแล้วค่ะ การเมืองที่เป็นวิชามารวันนี้นะฮะ เพื่อไทยเจอมาหมดแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่กลัวละค่ะ แล้วถ้าเกิดว่าจะมีอะไร เกิดเหตุอะไรทางการเมือง ดิฉันบอกว่าเป็นเรื่องที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ก็เอาสิคะก็ลองดู ได้พิสูจน์แล้วว่าตระกูลชินวัตรหรือแม้กระทั่งพรรคเพื่อไทยที่ไม่ได้เข้ามาเป็นรัฐบาลนั้นไม่ได้ทำให้ประเทศชาตินี้เจริญเลย แต่ละครั้งของการบริหาร จะเป็นพรรคเก่าเก่า หรือจะเป็นพรรคที่แบบว่าจะเข้ามาคืนความสุข ก็ไม่ได้เคยทำให้ประชาชนมีสุขจริง นโยบายต่างๆของพรรคเพื่อไทยถ้าไม่ถูก กีดกันหรือไม่ถูกขัดขวาง นั่นแหละค่ะที่มันจะทำให้ประชาชนเนี่ยนะคะเขาสามารถที่จะมีกินมีใช้มีเกียรติมีศักดิ์ศรีทุกวันนี้พวกที่เรียกร้องบอกว่าไหนละมีกินมีใช้มีเกียรติมีศักดิ์ศรีมึงก็อย่าขวางสิคะ มึงก็อย่าเอาเท้าราน้ำสิคะไอ้พวกเปรต นะขอบคุณมากๆเลยค่ะเราพบกันใหม่ในไลฟ์หน้านะคะวันนี้สำหรับใครที่สนใจเรื่องของสมุนไพร เอ็น ดี นะคะสมุนไพร เอ็น ดี ดียังไง เอ็น ดี เป็นสมุนไพรที่ขึ้นทะเบียนเป็นยา นะคะแล้ว สมุนไพรตัวนี้นะคะก็คือใครที่เป็นโรคหัวใจเบาหวานความดันไขมันในเลือดสูงนะใครที่เป็นอัมพฤกษ์อัมพาตเกาต์รูมาตอยด์ นะคะคือพูดง่ายๆว่าใครที่มีอาการเกี่ยวกับอวัยวะหลักๆเช่นหัวใจตับไตม้ามปอดหรือหลอดเลือดเส้นเอ็นนะคะตัวนี้นะคะก็คือสมุนไพร เอ็น ดี ช่วยได้ค่ะ ดิฉันเคยปวดหัวเข่านะคะแบบเดินไม่ได้เลย คือพูดง่ายๆว่าเวลาที่เราจะยก จะลุกขึ้นเนี่ย สมมตินั่งเก้าอี้เนี่ย ต้องเอามือเนี่ยนะคะยัน เกาะเอาไว้ไม่งั้นลุกไม่ได้ เพราะถ้าลุกมาบางทีเข่าอ่อนแล้วลงไปนั่งเลย แล้วหายเพราะ เอ็น ดี ค่ะ บอกเลยค่ะว่ากิน เอ็น ดี นะคะหายไม่รู้ตัวด้วย ส่วนอีกตัวหนึ่งก็คือชาสมุนไพรสุภรักษ์อันนี้เป็นแบรนด์ของดิฉันเองนะคะใครที่สนใจ ชาสมุนไพรตัวนี้นะคะสั่งได้เลยค่ะดิฉันมั่นใจของไม่ดีไม่ขายละค่ะนะคะเดี๋ยวเพื่อนด่า สมุนไพรตัวนี้นะคะมาในรูปแบบของซองชาใส่แก้วชงน้ำร้อนทิ้งห้านาทีดื่มก่อนนอนสรรพคุณคือนะคะช่วยสลายไขมันเก่ายับยั้งไขมันใหม่ ช่วยในเรื่องของอาหารไม่ย่อยแล้วก็ช่วยในเรื่องของคนที่มีอาการท้องผูกนะคะใครที่เป็นกรดไหลย้อนนะคะสาเหตุมาจากการที่อาหารไม่ย่อย พออาหารไม่ย่อยปุ๊บนะคะมันบูดมันเน่าอยู่ในร่างกายเรามันก็เกิดอาการตีกลับที่เขาถึงเรียกว่ากรดไหลย้อนเพราะฉะนั้นต้นเหตุของมันก็คือนะคะเราสามารถที่จะใช้สมุนไพรสมุนไพรสุภลักษณ์เนี่ยนะคะชาตัวเนี้ยดื่มเพื่อไปช่วยย่อยอาหารนะดื่มก่อนนอนเช้าขึ้นมานะคะก็จะทำการระบายเอาออกมาทั้งยวงเลยค่ะเป็นเมือกเป็นมันที่เกาะอยู่ตามผนังลำไส้หรือหรือกระเพาะอาหารเนี่ยเอาออกมาหมดเลย ใครที่สนใจนะคะศูนย์ แปด เก้า เจ็ด แปด เก้า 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 ห้า สามค่ะ นะคะ